นายอุดมศักดิ์เต็มวงรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีปิดโครงการทีมชาติวอลเลย์บอล PEA สอนน้องเยาวชนครั้งที่ 21 ระหว่างวันที่ 29-30 กันยายน 2568 ณ ศูนย์การค้า Terminal 21 จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพี่ๆนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยร่วมถ่ายทอดทักษะและประสบการณ์ทั้งการฝึกพื้นฐานและการเล่นในเกมจริงอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเองกับน้องๆเยาวชนเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและความรักในกีฬาวอลเลย์บอลมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ PEA และนักกีฬาทีมชาติไทยยังได้มอบอุปกรณ์กีฬาและทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการทั้ง 7 แห่งได้แก่โรงเรียนกีฬาอบจ.นครราชสีมาตโนดพิทยาคมโรงเรียนโนนไทยครุอุปถัมภ์ 2 โรงเรียนขามสงเคราะห์โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมาโรงเรียนบ้านราชพัฒนาโรงเรียนบ้านวังหินและโรงเรียนนางเหลินพร้อมฝากความหวังให้เยาวชนนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปต่อยอดพัฒนาตัวเองใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการเล่นกีฬา